คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ติดตามงานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี นายแพทย์โสภณ เมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข และที่ปรึกษามูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี นำคณะกรรมการและตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับ และสรุปผลการปฏิบัติ ปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านมาทั้งนี้สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลลำพญากลาง ตั้งอยู่ที่บ้านซับตะกอง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ก่อตั้งในปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด เดิมชื่อสถานีอนามัยลำพญากลาง ดูแลรับผิดชอบประชาชนในเขตตำบลลำพญากลาง รวม หก หมู่บ้านมีประชากรกว่า หนึ่งพัน คน โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จังหวัดสระบุรีได้คัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาสถานีอนามัยของกระทรวงสาธารณสุข เนื่องในวโรกาสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เพื่อพัฒนาสถานีอนามัยให้มีความเป็นเลิศนายแพทย์โสภณ เมฆธนกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ พบว่าที่ผ่านมาแม้จะมีบุคลากรจำกัด และต้องทำงานกันอย่างหนัก แต่ก็มีผลการปฏิบัติงานอย่างน่าชื่นชมค่ะ
ซึ่งมาดูแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นผลงานเป็นที่น่าชื่นชม นะฮะแล้วก็บุคลากรของเราก็น่ารักมาก นะครับดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีเลยนะฮะสิ่งที่ทำได้ดีมากๆในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะฮะโรคติดต่อเนี่ย นะสามารถทำได้ดีนะครับในภาพรวมเนี่ยนะฮะได้ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะมีบางส่วนในเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยนะอาจจะต้องเร่งเพื่อให้ได้เป้าหมายอีกนิดหนึ่ง นะฮะนอกจากนี้เรื่องอื่นๆนะครับก็มีการคัดกรองแล้วก็ดูแลเรื่องของโรคไม่ติดต่อ นะครับเรื่องของการดูแลนะครับเด็กเด็กนะฮะมหัศจรรย์พันวันนะครับเพื่อให้เด็กที่เกิดมามีคุณภาพนะฮะที่ดีมีพัฒนาการสมวัยนะฮะทางคณะกรรมการเราก็ชื่นชมยินดี